อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม อันนี้ก็คือกลับมาจากทำงานก็คือมาเปิดเลยนะ ไปซื้อกล่องสุ่ม Molly วีสองตัวใหม่นะคะทุกคน ตื่นเต้นมากคือจริงๆออกจากวงการนี้ไปแล้ว แต่ว่าถ้าตัวนี้มาเราจะขาดได้อย่างไร จริงๆคือ วี สอง ก็คือซื้อแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นอัดไว้แล้วก็เสียงไม่มีเสียง ก็เลยแบบ หน่อยไม่ลงแม่งละอย่างเงี้ย มานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดกล่องสุ่มกัน นี่นะคะ แกะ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 พี่ตื่นเต้นมาก ว้าว อุ้ยตื่นเต้นมาก คือจะบอกก่อนนะคะว่าเซตนี้มีเก้าตัวแล้วก็ secret อีกสามตัวนะคะ ก็คือถ้าเรา ได้เก้าตัวก็คือจะได้ตามนี้เลย แต่ว่ามันก็ถ้าสมมติเราได้ secret มันจะมีตัวใดตัวหนึ่งในนี้ที่เราไม่ได้นะ แต่คือสองจิตสองใจก็คือ secret ก็อยากได้ แต่ว่าตัวที่อยากได้กลัวมันไม่ได้ไงถ้าได้ secret แต่ก็มาค่ะลองเปิดดูกันดีกว่า นี่นะ แงน มานะคะ เริ่มก่อนเลย เอาไหนดี น้ำขิงมาเปิดก่อนหนึ่งอัน เดี๋ยวหยิบอันกลางเลย
Secret
นี่นะคะ
Secret
โอ้ยตื่นเต้นอะ อันอุ้ยดูสีแบบสีแบบถุงคือน่ารักมาก อุ้ยน่ารักลองเปิดกันนะคะ แทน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 นี่ตื่นเต้นอะ แทนแทนแทนอุ้ย ได้แล้วค่ะ ตัวสีชมพูมีหูนะอันนี้ ก็ยังไม่ใช่ตัวนี้นะที่อยากได้ แต่เป็นสีชมพูเหมือนกัน แต่ว่าน่ารัก ไปวางก่อน detail ของเขานะคะ ก็ละเอียดเหมือนเดิม เช็คของตัดตัด เช็คของ โอเค มือไม่หลุดเนาะ หัวก็ไม่ขาดเนาะ <laughs> โอเคค่ะ มากล่องที่สอง บวกเข้าให้ หนึ่งสองสามฟิงอุ้ย มันมันคือตัวหนองแมวใช่ไหม อันเนี้ย น่ารัก ตัวนี้ก็น่ารักนะ คือมันมา น่าจะมาจากตัวใหญ่ ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรอะ แต่คุ้นๆมาก
เฮ้ย
นี่นี่เอาให้ให้ให้ นี่มีหูด้วยนะ ตรงตรงตัวที่ปิดเปิดมันเฟียวเวอร์ เปลี่ยนตาด้วย กิ๊กกิ๊กนี่ข้างหลังเป็น เอ บี น่ารักน่ารัก มานะคะ ตัวที่สามของเราอุ้ยตื่นเต้นว่ะ ไม่เห็น ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น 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 มานะคะ แทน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 ว้า ตัวนี้เคยเห็นตัวใหญ่น่ารักนี่ก็คือเป็นตัวที่ก็อยากได้แต่ว่ามีที่อยากได้อีกอันนึงนี่นะ detail ข้างหลังก็จะแบบเป็นเลขห้านะแล้วก็ เอ บี เหมือนกัน แล้วก็มีฟองแบบว่า ลูกเม็ดๆอยู่ข้างในด้วยกระดุกกระดิกได้นี่น่ารักอันนี้ก็น่ารัก นี่นะคะเดี๋ยวจะให้น้ำขิงมาเลือกกันต่อ มาหยิบมาเลย
เวลาแกะกล่องเขาขายกันอย่างนี้
มันมองไม่เห็น อ๋อ อ่ะมา นี่นะคะคือตัวที่อะไหรแล้วเนี่ยตัวที่สี่ ของคุณน้ำเอ๊ะตัวที่สองของน้ำขิงแต่ว่าเราเปิดสี่กล่องแล้ว แทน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  อ๋อ หน้ากูไม่ตกใจอยู่แล้ว Care Bear ค่ะทุกคน Care Bear คือทุกคนมันต้องได้อยู่แล้วเว้ย
มันมาแล้ว
มาแล้ว Care Bear อุ้ยแต่ Care Bear อันนี้มีหูนะอันนั้นมีหูโอวาสีชมพูนะ อุ้ยแต่แบบเหมือนคอจะหลุดอะอันเนี้ยดูดิหลุด คิว ซี ปะเนี่ย มาดูกองแกงอันเนี้ย อุ้ยแต่ตาน่ารักนะตาเป็นรูปหัวใจ นี่ แล้วก็มีหูหมี อยู่ตรงนี้ และด้านหลังก็เป็นหัวใจนะคะ มานะคะต่อไปเลยจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา นี่คือตัวที่ห้าแล้วนะทุกคน ตื่นเต้นทุกอันเลย แทนแทนแทนอุ๊ยแทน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  อ้าว เดี๋ยวนะ มันคือตัวไหนวะ อ๋อ มันมีสอง เอ๋ เอ๋เดี๋ยวนะอ๋อโอเคโอเคถูกละไม่มีอะไรค่ะทุกคนไม่ต้องตกใจไม่ใช่ secret นี่อุ้ยแต่ตัวนี้ก็น่ารักนะเหมือนมีเศษแบบ เศษอะไรไม่รู้อยู่ข้างในด้วยนี่ เป็นตัวใสๆนะน่ารักสีเขียว ก็โอเคโอเคน่ารักตอนแรกคิดว่าอีกตัวหนึ่ง ไปทัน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  ทัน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  Care Bear Care Bear อีกแล้วแต่ว่า Care Bear มันได้ทุกคนอยู่แล้วค่ะทุกคน นี่เป็น Care Bear สีเขียวนะตาก็เป็นรูปหัวใจสีเขียวข้างหลังก็จะเป็น ดอก clover นะคะนี่เป็นด้านหลัง นี่แล้วก็มีหูเหมือนเดิมไปเดิม มา ทันทันทัน ทันทันแทน เท็ดดี้น้อ มาแล้ว ตอนนี้นะคะ เราเหลือสีชมพูกับกาฟิล นี่น้องเท็ดดี้ปิ้วปิ้ว คือตอนนี้ไม่อยากได้สีเขียวแล้วนะ เพราะว่าอยากได้สีชมพูแล้วแม่งสีชมพูยังไม่มาเลย นี่เท็ดดี้น่ารักนะทุกคน แต่ว่าเอ่อ detail ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเท็ดดี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปสูบกัญชากันไหมไม่ใช่ละ สองตัวสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวจะมาเปิดพร้อม กันไหม เราจะได้ไม่ลุ้น เยอะเท่าไหร่ สองตัวสุดท้าย โอเค
อืมโห
ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวของจริง เรียบร้อยนะคะทุกคนเราไม่ได้ secret แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าสิ่งที่ต้องการคือตัวนี้เงียบคือตัวนี้มันเพิ่งออกตัวใหญ่ไป นี่ข้างในมันจะเป็นแบบฟอง เป็นแบบเม็ดๆข้างในสีชมพูน่ารักมาก มี detail ข้างในมันน่ารัก แล้วส่วนตัวนี้กาฟิล หน้ากวนตีนเวอร์ดู
อ่าแล้ว secret มันมีอะไรบ้างเนี่ย
secret มีตัวเหลือบๆไง แล้วก็ตัวโค้ก แล้วก็ตัวตัวสีฟ้าฟ้าน้ำเงินม่วงๆใช่ใช่
อ๋อที่มันไล่สีป่ะ เออเออ ไอ้ไล่สีอะสวย
นี่ นี่นะคะ อุ้ยมีหางด้วย so cute เป็นการเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ กับในการแกะครั้งนี้ พวก detail อะไรก็สวยเหมือนเดิม นี่กาฟิล นี่ข้างหลัง ไว้เจอกันใหม่ใน Molly วี สี่ บ๊ายบาย